งามๆ เลย นี่มันขึ้นใหม่เลย
เอากระต่ามาหาบ่เห็ดนะนี่ ปาด
อุ้ย
เห็ดโบราณกินได้บ่
แจ็คพอตครับผมพี่น้อง สองดอกเลย พี้ดอกหนึ่ง สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สายตาผมกำลังซอกแซกหาเห็ด มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดครับผม เข้าป่าเข้าดงอีกแล้วมื้อนี้ ได้ยินว่าเขาบ่ได้ห้ามแล้วว่าซั่น ลองเบิ่ง แต่ว่าหมู่จักสิหมานบ่หมานดอกครับผมพี่น้องครับ ลุงแบงค์กับตาแก่เพิ่นก็ออกซ้ายออกขวาไปล่ะ ลุงแบงค์แล้วครับ
สวัสดีครับผม ได้สองดอกแล้วครับ
เห็นยังครับ โอ้ เห็ดเผิ้งตัวนั้น
บ่แม่น
โอ้
เห็ดกอแดง
เห็ดกอแดง ตาแก่เฮาไปไหน
พู้น ยัง
โอ้ ตาแก่เฮาครับผมพี่น้องครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้มาครับ เสือแดงครับผม เสือแดงมันๆ
มันๆ เออ
โอ้ มัน นั่นนี่ เห็ดดอก เห็ด
เห็ดนี่เขาลืม
เห็ดดอกบักอื้อที่เฮาเคยเก็บนี่ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วครับนี่
เริ่มเฒ่าเนี่ย
แต่พออุ่นใจได้อยู่ดอกว่ามันออกแล้ว เห็ดก็ได้ เห็ดระโงกระเงก แถวนี้บ่มีบ่ เห็ดกอครับผม นี่ลูกมัน เห็ดแดงกำลังโผล่ครับผม งามๆ เลย โอ้ มื้อนี้คือสิได้เห็ดรวมแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังงาม แกงแซ่บครับผม เผิ้งขม โอ้ ของดำๆ พี่น้องเอ้ย ของดำ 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 นี่ โอ้โห เผิ้งดำครับผม สวยหรู เดี๋ยวตุดหางมันออกก่อน โอ้โห จังสีได้ไหม ครับผมพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ โอ้ย สวยหรูเลย ดอกนี้ โอ้โห กำลังสวยเลยครับ ตุดขาออกครับ โอเค โอ้ เท่านี้ล่ะ พี่สแกนได้นะพ่อ
ไปพอเลย
โอ้
เถิงเฮ็ดหยังกับว่าท่านพอยัง
ไม่รู้เว้ย
ก็ได้เห็ดระโงกดอก เห็ดระโงก
เฮ็ดระโงกหรอบ่
ได้แล้ว นี่เด้
นี่ว่าท่านพออยู่โอ้
นี่เด้
โอ้โหเป็นแต่ละตัวจริงเนาะ
<laughs> โอ้ย ไงไป ติดตามครับผมไปเรื่อยเขาไล่เล่งลงไปทางลุ่มเลย เขาเล่งลง
เห็นดอกมือ จัดไป โอ้เห็นนี่กินบ่ได้เด้อครับผมพี่น้อง เบื่อ จะมีตุ่มๆมันตรงนี้ นี่หรือว่าบางคนเขากินมั้ง <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่เห็ดกินนะครับ มากับผู้เฒ่ามันก็จังดีจังสี่ตัวล่ะ พี่น้องเอ้ย โจโกอยู่บ้านหยังโหลด อุ้ย นั่น โอ้โห นี่ครับสวยหรูเลย ไป โอ้
เห็ดคือ
เห็ดคือ
ใน
เห็ดคือกล้องดากใส่เต็มถีเลย
เขาเหยียบ จนเปียกเลย
โอ้ย
เหยียบจนเปียก
พี่น้องเอ้ยพี่ดอกหนึ่ง
เขาเหยียบจนเปียก
เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง
เอาหมด
โอ้นี่
เอาไปกิน
เอาเห็ดระโงกเหลืองรู้ไหม
เห็ดกับบ้านเห็ดบ้านเห็ดยัง
ฟัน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 
โอ้เอาแสนดอกจ้อยๆดอกเดียว
โอ้ยพี่ดอกเอ้ย ตาย
เห็ดระโงกครับผม เอาในไปตองพี่น้องเอ้ย เห็ดแดงเห็ดแดงก็เอา ดอกงามๆครับผม โอ้ เห็ดระโงกนี่เห็ดเบื่ออะไร โอ้เห็ดระโงกขาว ตายดอกจ้อยๆพี่น้องเลยติดตามครับผม เท่าไหร่
สองผัวเมีย
โอ้ป้าตัวนี้ คุณป้าเห็ดเบิ่งมึงผู้ใดย่างมาก โอ้
โทรศัพท์หาบักบิ้วบักบิ้วว่าเผา
นี่เฮ็ดอีหยังนี่
ใช่ล่ะ เห็ดดอกบักอือ
โอ้เออ
นั่นล่ะเฮาก็เอาคือกัน
โอ้มาแต่เช้าบ่
ข้อยก็เอาอยู่ล่ะ
บ่มาวางเที่ยงนี่
บ่
ที่เขาเที่ยงแล้วก็มา
โอ้เพิ่นละได้หลายครับ
มาสามคนนะ
คุณดิ
นี่เห็ดดำ เห็ดเบื่อตัวนี้ โอ้ยบ่ได้เอาไปใส่แต่กระตาเท่าแกเนาะ โง่ครับโอ้เกือบแนมบ่เห็น ปาดโธ่ มันบ่ได้กินก้อยเนื้อบ่มันค่อยจ่อย โอ้ย
กำลังว่าสิมาแย่ง
โอ้ โอ้ยเห็ดระโงกยังแต่สมหัวไม่ขีดนี่
โอ้ยบ่แย่งดอก
โอ้ย ระโงกยังคือสิคักอีแหน่มันบ่ได้กินก้อยเนื้อนำได้เฮาทีนี่ ตายพี่น้องเอ้ย ซ้ำหัวไม่ขีดนี่ เอาตำนี้ก็เอาครับผมเห็ดระโงกคือเก่า ติดตามครับผมโอ้ยเพิ่นว่าสิมาหยาดยางดี โอ้ย ติดตามครับเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ม่วนๆกันไป โอ้ฝนกำลังตก เห็ดกำลังออก เห็ดระโงกใหญ่บ่ทัน สวยๆครับพี่น้อง
ถ่ายรูปเลยครับ
ให้ถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลย
โอเคโอเค
มันว่า เดี๋ยววันมือเดี๋ยวนี้
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ย นี่ครับผมสองดอกงามๆเลยผม โอ้ย เอาติดตามครับผม นี่ครับผมอุ้ยงามๆเออบ่มีผู้หยาดใครเนี่ยบัด นี่ดอกหนึงครับผม นี่ อู้
แกไหนนะเขาหรือเปล่าครับ
นี่ครับผม
แค่น้องยุ่งไหม
นี่อุ้ย งามแม่งครับผม ติดตามครับผมติดตามไป นี่ไปเห็นอู้พี่นี่ก็เห็ดกอครับผม สองดอกซ้อนๆเลยอู้งาม โง่พี่น้องเพิ่นยื่นให้นะยื่นเสียงไว้อยู่ ดีเด้อเพิ่นบ่เหี่ยวใส่ โอ้ย
อีหยังวะ
นี่ครับผม โอ้ย โอ้ยอยากหัวได้มือนี้ โอ้ย ติดตามครับผมคอยหูสูนแล้วคอยจิตท่าตาเราแกมาเก็บกลางเว้น แต่กลางคืนแย่เราโอ้ย ติดตามครับผมสองดอกสวยๆครับผม อุ้ยงามแม่ง เป็นแต่กินตะเลาะอยู่สีในเม แต่อ่อนเขียวดี พี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดครับผม สวยๆนี่โอ้ได้แจ้งหนึ่งแล้วครับผม เอาติดตามตอนต่อไป
ค่ำแล้วครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวรอก๊อกสอง เดี๋ยวเอ็ด โอโมที่อันนี้ มาเอาหม้อแบตมาส่งครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิอยู่ไต่ไปแม่น้ำตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับ พี่น้องครับผม ลุ้นกันครับผม มื้อแลงลุ้นกันต่อ ยาวไปยาวไปเห็ดออกแล้ว
สายตาคนดีอยู่แล้วผู้เฒ่าเจ้าเห็นเงาแปลกเลยเออ
แต่ว่าเมื่อเฒ่าไปบ่ต้องไต่กลางคืนดอก กลางคืนยอมแพ้เฒ่าแก่
สายตาคนดี
ตาแห่งตาผู้บ่าว
เนี่ยมันพี่ขนาดอยู่ใกล้มันเพิ่นยังแนมเห็น ขนาดผู้สาวย่างเก็บเห็ดเนี่ยเอ้าแนมสอดเสื้อผ้า
โอ้
โอ้อย่าเดี๋ยวเขาว่า
ตาหากิน
บ่าวอีสานโอโมก็มาครับผม
สวัสดีครับ
กองกำลังหนุน อ้ายชายเฮาครับผม
ครับผม
หายหน้าหายตาไปโดนเลย
ครับ
พบพ้อกันอีกฤดูกาลหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ ปีนี้
ครับ เพิ่งมาครับผม
ปีกายก็ลุยกันเจ็ดว่าปลา
ปีนี้ ปลาตาด กำลังพ้อหน้าเทื่อเดียวเนาะ ปีหนึ่งพ้อหน้าเทื่อหนึ่ง
ช่วงหากิน เดี๋ยวช่วงใส่หนูก็สิได้พ้อกันอีก โอเค เดี๋ยวติดตามกันครับผม เดี๋ยวมันตะเว็นตกดินเฮาก็สิเข้าป่าละ ไปครับผมพี่น้อง ลุยครับผม มันหมาเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าที่เจ้าฐาน ย่างใกล้เฒ่าแก่เราจะค่อยเห็นเห็ดดิ ตอนคืน ตอนเว็นนี่ต้องใกล้ลุงแบง
สายตาบ่ค่อยสูงเลยนะ เนี่ยคือสอดเป้าผม
ก๊อกสองเนาะ แต่เฮาเนาะมื้อนี้เนาะ อ้ายชายอยู่ทางขอบสุดครับผม พี่เอสก็อยู่ขอบสุด
อุ้ย อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
จังกึ่งแล้ว โอ้ย เห็ดระโงกเหลือง ดอกงามๆเลยครับผมพี่น้องครับ โอ้โห จังกึ่งเลยครับ
โอ้ ดังได้ลุงแบงสิได้ยิน
เฒ่าแก่เรามาแล้วครับ คิดถูกแล้วที่
มาเถอะพี่น้อง
เดินนำเฒ่าแก่ครับ
มา มา มา
เห็ดกำลังโผล่ออกจากดินครับผมพี่น้อง เอาละ นี่ครับผม เห็ดเผิ้งครับผม สวยๆ ไป นั่นแหละครับ กำลังโผล่ครับผม เห็ดกอ ดอกหนึ่ง เข้าเลยครับตอนนี้ เอาไว้ ไปต่อครับ ระโงก ระโงกจ่อย นี่มันขึ้นใหม่เลย โอ้ สวดจุ่มปุ่มให้กว่าอิหยังโลดละ เข้าเขตป่าเห็ดระโงกแล้ว แถวนี้แหละ ดันไปทางขวาเลย เดี๋ยวเก็บเห็ดระโงกก่อน เออ โอ้ย ส่องไฟใส่หน้าเจ้าของ นี่ พี่น้องเอ้ย สองดอกเลย โจโกเลย ไป นี่เห็ดแดง โอ้ เห็ดแดงเขา ไป สูงๆ แนวนี่เห็ดหยังเนาะ โอ้ ระโงกพี่น้อง บานแล้ว เดี๋ยว เบิ่งไข่ก่อน มีไข่บ่ โอ้ อีหยัง เอากระต่ามาหน่อยโพดพี่เอ็ด มีแต่ดอกงามๆ นี่ เห็ดจังซี่ก็สิเอาอยู่นะ ฮะ
จัก เดี๋ยว
โอ้ อย่าเอาเถอะ <laughs> พี่เอ็ดหมานคัก กินน้ำกันครับผมพี่น้อง เมื่อย โอ้ สวยครับ สวย นี่ หมู่แล้วครับ ผึ้งดำครับผมพี่น้อง เจอแล้วครับ นี่ ตัวนี้บ่ดำแฮงปานใด เห็ดระโงกเหลืองโจโกเลยครับผมพี่น้อง อู้ นี่ไข่มันพี่น้องเอ้ย ไข่ ไข่ ไข่เห็ด ไข่เห็ด นี่ โอ้ ก็มีไข่เดียวเนาะ นี่ครับ ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดระโงก เห็ดระโงก โอ้ย แต่ว่าดอกบ่สมบูรณ์ปานใดครับพี่น้อง เดี๋ยวเงี่ยงเงี่ยง เราหามันก่อน โอ้ ปุ๊บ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  โอเค แจ็คพอตครับผมพี่น้อง สองดอกเลยพี่ ดอกหนึ่ง โอเค ขอเก็บนะครับ ตัดขาออกเดี๋ยวมันสิเฒ่า อีกดอกหนึ่ง โอ้ นี่ไข่ ไข่ โอ้ย พี่น้อง ไข่เห็ดระโงก นี่ โอ้ มีไข่หนึ่งครับผม นี่ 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 โอ้ นี่ครับ กำลังขึ้นเลย โอ้โห สวยหรู โอ้ โอ้โห เอา มาแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ ออกจากพุ่มนั่นมาเข้าพุ่มนี้พี่น้องเอ้ย จังกึ่งเลยครับ โอ้โห แจ็คพอต แจ็คพอต เถ้าแก่เอ้ย ปาเห็ดระโงกเถ้าแก่ โอ้ พุ้น พุ้น อีกดอกหนึ่งครับ โอ้โห แจ็คพอต แจ็คพอต หาไข่ หาไข่ อุ้ย นี่ดอกหนึ่งครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ เถ้าแก่เอ้ย มาพี้ ส่วนพี้ ส่วนพี้ โอ้ โอ้ เก็บแบบฟินๆ เลยครับผมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เห็ดระโงกครับ แต่ว่ามันก็บ่สมบูรณ์ปานใดนะครับนะ นี่ มีแต่รุ่นนี้ครับ โอ้ย นี่จ้ะ เริ่มแล้ว เฮ้ย แจ็คพอตครับผม แจ็คพอต แจ็คพอต เนี่ยมาแต่ไกลโจโก้เลยครับ มันใหญ่เกินไปแล้ว จังกึง จังกึงครับผม จังกึงครับผม โอ้ ทางโน้นก็มี เดี๋ยวรีบเก็บก่อนครับ โอ้โห สมบูรณ์แบบแฮงดอกนี่ครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน เอาออกเลยครับตัวนี้ ตัดขามันเลย ตัดขาเลยครับ จบเลย โอ้โห โอ้โห ขาวครับผม โอ้ย โอ้ กำลังสวดครับผม อุ้ย กำลังงามเลยครับ เกือบ โอ้โห ขาใหญ่แฮงครับผม สมบูรณ์แฮงครับ โอ้ย จังกึ่งเลยน้องเอ้ย ไข่บ่มี ถ้าบานดอกเดียวแบบนี้ ไข่บ่มีเลย หามึงน่ะ เห็ดหยัง โอ้ เห็ดเผิ้งตัวนี้ เผิ้งหยังเนาะ แนวนี้เนาะ นั่น เดี๋ยวต้องไปให้ท่านผู้รู้มั่ง โอเค ใส่ลงไปก่อน วิ่งแล้วครับผม โอ้ พี่น้องเอ้ย
เห็ดเขาไข่ เห็ดเขาไข่ ดอกงามครับ สวยๆ เลยครับผม เขาไข่ครับผม มานี่รับช่วงต่อบ่าวอีสานเด้อ บ่าวอีสานเพิ่นได้หลายเพิ่นว่า มันเห็ดระโงกมักออกกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย อันผู้ใดถือกล้องได้เห็ดระโงก แต่ถ้าแกบ่ถือก็ได้หลาย ติดตามครับผม อะไร
ไข่อะไร มีเพื่อนมันไหม
ไข่อะไร
โอ้ บ่มังกรเถอะ
ไข่อะไร โอ้โห
มีอีกไหม
ไข่อะไรใหญ่ๆ ครับ มีอีกแล้ว ไข่ระโงกแล้ว น้องเอ๋ย งามๆ ครับผม ได้ไข่มันแจ๋ว สุดยอดครับผม ติดตามมันครับ ดอกหนึ่งแล้วครับผม แจ๋วครับ ระโงกครับ เอาละ ติดตามมันครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับผม ดอกเดียวกำลังเป็นไข่ กำลังสวดผู้ สุดยอดครับผม มันยังมีแต่ดอกเดียว ดอกเดียว สามสี่ดอกนี่ก็บ่ได้ ระโงกขาวครับ กำลังโผล่ดินขึ้นมานี่ นี่ โอ้ แจ๋ว สุดยอดครับผม พ้อแต่ไข่มื้อนี่ เอาละ ไปเรื่อยๆ ครับผม
เดี๋ยวเคลียร์เอาอันนี้ก่อน ขุดเบิ่งนำเบิ่งมันนะ นี่อยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใด
เอามือขวดเอาก็ได้
โอ้ พุ่นน่ะ หางมัน
เออ หมู่มันเห็นแล้ว อย่าไปขวด ขี้มันแตกขึ้นมา เสื้อมัน
พุ่น
โอ้โห ขุดออก ขุดออก
เนาะ
โอเคครับผม
พุ้นละกะตาครับผมพี่น้อง แบตเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วครับ